ก็จะหมดแล้ว
เจ้าชาย เจ้าชายตั้งแต่รับเจ้าถอยหลังจากบ้าน โจวาไม่น่าไม่เป็นไปได้ น่าจะไม่ทำให้ ลูกของเราหมดแล้ว แต่ไม่ได้รับแม้แต่ อนุปัญญาโวยวายนิดหน่อยกลับจะมอบหัวใจให้
ใหญ่มาก
เจ้าชายกำลังคิดอะไรเอามาพันนี้ที่ฉัน เจ้าชายอนุญาตให้อนุปัญญากลับบ้านอย่างเป็นทางการ โอเค เธอมีน้ำใจจริงๆเป็นหน้าที่ของฉันในฐานะภรรยาเอกไม่สายเกินไป เจ้าชายออกเดินทางได้แล้ว เจ็บไหมไม่เป็นไร ทนไหวอยู่ เฟิงโจวานจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่ เขียนจดหมายสองฉบับ ฉบับหนึ่งส่งให้พระราชินี แล้วอีกฉบับส่งไปที่ส่งเยี่ยนเล่อ บอกเขาว่าถึงเวลาแล้ว นี่เรื่องของฉัน จะกำจัดภัยให้ประชาชน ตั้งศาลเลยนะ ถ้าสาวร้อยแต่
ยอมไม่กินนะ
ไหนอะ
เนาะ
อิ่มแล้ว
อิ่ม ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเอง
เจ้าชายผู้รับตำแหน่งผู้ว่าการกำลังต้องการผู้ใหญ่เพื่อสร้างชื่อ เขาก็จะไม่ไปตามกับเฟิงโจวานช่างเฉลียวฉลาดและแข็งแกร่ง เฟิงโจวานช่าง เธอสู้ไม่ได้หรอก
ผมบอกเลยว่าร้านเนี้ยไก่ชิ้น ใหญ่มาก
เฟิงโจวานกลับมา
กรอบด้วยอ่ะดูหนัง
ฉีหวังมู่หลิงมารับอนุปัญญา ขอให้เจ้าชายจงเจริญคนดูของเรารออยู่ในขนาดแล้วงั้นรีบ ออกมาเร็วเข้าคุณหนูของเราเพียบพร้อมทั้งหุ่นและพูดงดงามไร้เทียมทานเพื่อท่านซึ่งเป็นเจ้าชายที่ไม่ได้มีชื่อเสียงยอมรับตัวมาเป็นอนุภรรยา พวกเจ้านี่ หมายความว่าอะไรโปรดให้เจ้าชายเลือกคำพูดใหม่เปลี่ยนคำว่าเธอเป็น อะไรนะข้าเป็นพระโอรสของฮ่องเต้ฮ่องเต้พระราชทานยศชีวะจะใช้คำว่าได้อย่างไรจะถูกคนทั้งใต้ล่าหัวเราะเยาะได้ถ้าอย่างนั้นดูเหมือนว่า เจ้าชายจริงๆแล้ว ไม่ได้รักฉันแล้ว
อร่อยมาก
เคยให้สัญญากับโจว่า
ต้องลอง
เป็นลูกของฉัน
สำหรับใครที่มาเป็นนักท่องเที่ยวนะ
ต้องรักษาคำพูดให้มีค่าหนัก
แล้วก็ ดูคลิปผมนะ
ชีหวัง
มาตามนี้ได้เลยนะครับ ตรงมาเดี๋ยวไป
ไม่ต้องแล้ว
ปักหมุดที่
เจ้าชาย ใจแทบได้สัมผัสแล้ว
โรงเรียนอนุบาลปรานบุรีนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเห็นร้าน
หม่อมฉันจะใจร้ายปล่อยให้เจ้าชายขายหน้าได้อย่างไร
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก็แวะมา
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการทดสอบเจ้าชายเท่านั้น
ลองกินได้เลย ผมบอกเลยว่า
วันนี้ข้ามารับเธอ
ร้านนี้อร่อยมากครับ
ทำไมไม่เห็นคนในตระกูลชวนออกมาต้อนรับเลย
ว่ากินอะไร
หม่อมฉันเป็นอนุปัญญาพ่อแม่คงไม่พอใจที่ให้แต่งงานต่อไป
เดี๋ยววันนี้ เอาพี่ออยอ่ะ ไปเรียนแล้วไง
ไม่ดีแล้ว
อืม
เพื่อเจ้าชายฉันต้องทนทุกข์มามากแล้ว
ไปเรียนมา
การแต่งงานกับข้า
อ๋อหยุดวันนี้เอาวันอาทิตย์ไม่ต้องเรียน
น่าอับอายมาก คุณหนูของเราปรนนิบัติท่าน
อร่อยใหญ่เลยวัน
แต่ไม่ได้แม้แต่รอยยิ้มอนุพัญญาวุ่นวายนิดหน่อยก็เอาหัวใจไปมอบให้ กลับไปเถอะ
เอาก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น เส้นหมี่
นี่ไม่ใช่ชยาเมื่อคืนกับเจ้าชายสนุกไหม เมื่อคืนฉันไม่ได้เข้าห้องกับเจ้าชายแน่ จริงจริงจริง
พี่ออย
หรือว่าเธอยังพอมีไหวพริบ
ตอนนั้นไม่ค่อยมีแดดใช่ไหม
ช่างรู้กาลเทศะแต่ฉันกลับทำให้เขาผิด
ฮะ
หนาวมันไม่ค่อยมีแดดใช่ไหม
หวัง
แดดแรง
อืม
เปิงเชื่อเฟยตามกฎแล้วทุกเช้าอนุปัญญาต้องมาถวายชามแก่ชยา ที่น่าดี อ้าว ฉันเติบโตที่ชายแดนมาตั้งแต่เด็กไม่รู้กฎเหล่านี้เลยไม่คิดว่าแต่งงานกับคนแรก ก็ต้องถูกแก นี่เป็นกฎของจวนจริงๆหลังจากเข้าวังก็ยกเลิกกฎนี้เถอะ แค่ถ้วยชาเท่านั้นคุณหญิงเฟิงเป็นคนที่เจ้าชายรักจริงๆคู่รักได้ครองคู่กัน นับเป็นเรื่องที่งดงามที่สุดในโลกนี้ ถือว่าเธอนอกใจไปกันเถอะเรา ไปชมดอกไม้กับฉันวันนี้เป็นวันแรกของการแต่งงานตามกฎแล้ว เราต้องไปลอยกระทงวัดพร้อมกัน ทำไมต้องเป็นคนอีกแล้วฉันเป็นเพื่อไปเด็ก นี้ฉันไม่อยากทำตามสายพ่อ พระราชโองการจากพระราชินี พระราชโองการมาถึงแล้ว
แข็ง มันแข็งนะแต่ว่า พอกัดไปอ่ะมันจะแบบ
อนุปัญญาส่งตัววางขึ้นจากหลัง
กรอบ
วาจาเสียง
ถ้าไม่เชื่อเราจะเอามาให้ใกล้ๆ
ชายาแต่มีคำสั่งพิเศษให้ชายาส่งโต๊ะเอี่ยว หากไม่ยอมรับจะต้องตกเป็นภาระ เขามีสิทธิ์อะไรมาส่งสองงาน เจ้าชายได้แต่งงานกับหญิงงามสองคนแต่ที่เป็นชายาหลักของเจ้าชายต้องนั่งเสด็จส่งไปแต่งงานส่วนอนุธัญญาหลักได้นั่งเสด็จ
อร่อยจริง
รับเจ้าสาวก็ยังความของชายาหลักสิบเท่าไม่เพียงเท่านั้น
ว่าเราโกหก นี่ปลาบุรีนะต้องมาลองนะ เขาอยากให้ผมราดวีอะไรอีกนะ มาบอกได้เลยในใต้คลิปนี้ จะจัดให้นะ ถ้าเกิดว่ามีไมค์แบบ ASMR น่าจะดีเนาะพี่ออยเนาะ
คุณหนูบ่าวจัดเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว คืนนี้ ส่งข่าวไปบอกพวกท่าน คืนนี้ให้ลงมือสิเจ้าค่ะ พี่หวันในที่สุดท่านก็มาหาข้าแล้ว งั้นท่านก็รับปากกับข้าสิ
ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
จะตามใจเจ้า